สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ ขออนุญาตลงอีกรอบนะครับผม กับ Toyota Corolla Altis ปี 2012 นะครับ คันนี้ปกติเป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับผม เจ้าของได้เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 1,800 นะฮะ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับผม คันนี้ 2 ระบบนะครับผม น้ำมันกับ LPG LPG นี่ยังใหม่ๆเลยนะครับผม พี่น้องท่านใดที่มองหารถเครื่องยนต์ 1,800 นะครับผม แนะนำคันนี้เลยนะครับผม ทดลองขับมาแล้ว 465 กิโลนะครับ ประทานโทษนะครับ จากกทมมาถึงบ้านนะครับ จังหวัดสุรินทร์ก็ใช้แก๊สไปประมาณ 800 บาทนะครับผม เพราะว่าเราเติมสองครั้งนะครับผมนะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผม เป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับผม ขึ้นลงปกติทุกอย่างนะครับ เป็นรถเจ้าของเขาทำไว้ใช้เอง ทำสีเองนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ คันนี้ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ฝั่ง คันนี้เจ้าของแปลงเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผม บิดกุญแจก่อนนะครับ ครั้งแรกนะครับ คันนี้ประทานโทษนะ บิดกุญแจก่อนนะครับผม มันขึ้นไฟ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผม โอ้ เจ้าของนี่ก็ไอเดียดี ติดแล้วนะครับผม ติดแล้วนะพี่น้องนะครับผม ติดแล้วนะครับนะ ติดแล้ว ชึ่งเดียวติดเลยนะครับผม อันนี้เป็นน้ำมันนะครับผม ติดนะฮะ 69,000 นะครับผม ไม่รวมส่ง เพราะว่ารถผมกำไรมันน้อยมากนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับ ก็วิทยุใช้ได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวลองกระจกก่อน อันนี้ลงนะฮะ ฝั่งนู้นลงนะครับผม ด้านหลัง ลงนะครับผม ลงนะครับผม โอเคนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม แอร์เย็นนะครับ เบาะไม่ขาดนะ เป็นเบาะกำมะหยี่เลยนะครับ ผมว่าคุ้มค่านะครับผม กับราคานี้นะครับผม นะ แต่ลองแตรก่อนนะครับ แตรเจ้าของต่อตรงไหนอีกเนาะนี่จะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับผม สำหรับท่านใดที่มองหารถใช้ก็ทักทายมาได้นะครับ ปิดไฟก่อน ปิดไฟ เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ปี 2012 นะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับผม นี่นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 69,000 นะครับผม สนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับ มีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม ดูรถที่บ้านแต้ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม นะฮะ พี่น้องทุกท่าน สนใจยังไงก็โทรมานะครับ 0933736126 ครับ 0933736126 นะครับผม นะครับ 69,000 นะครับผม 69,000 นะครับผม รถเครื่องดีมากนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ